นี่หนูจะมารีวิวเค้ก ซึ่งปกตินี่ซื้อกินสองวันแล้ว มันจะแบบกลิ่นอ่อนๆ แบบรสชาติอ่อนๆ ดีเวอร์ นี่ ฟรุม ฟรม อันนี้เป็น เค้กเค้กองุ่น โอ้ยหยิบยากว่ะ นี่ดูดิ น่า eat มาก หยิบแบบนี้ดีกว่า นี่ น่า eat เวอร์ อันนี้ไม่คือไม่รู้ว่ามันคืออะไร นี่เราเราเล็งตัวนี้ไว้ช็อกโกแลต ซึ่งเรารู้สึกว่า มันน่า eat นี่พี่ดูดิ น่า eat ปะ มันมีเยอะมาก ชิมช็อกโกแลตก่อน สตรอเบอรี่ด้วยละ อืม เนื้อเค้กมันนุ่มมาก เนื้อเค้กมันดีมาก อืม อร่อยว่ะ อันนี้อร่อย อืม I love it อันที่สอง อันนี้คืออะไรวะ อืม ตัวนี้อร่อย ไอ้ข้างบนนี่คืออะไร มันหวาน ตัวนี้อร่อยมาก อุ้ยทำไมตัวนี้อร่อยจังเลย อืม โอ้ตัวนี้อร่อยสำหรับคนที่ชอบกินแบบ หวานๆแบบหวานเบาๆ พี่มาชิมแล้ว อันนี้เป็นองุ่น องุ่น ดูสิว่าผมใช่ไหม อืม ตัวเนื้อเค้กรสชาติไม่เหมือนกันสักอันเลย อร่อย ดี อร่อย คือส่วนตัวชอบ นี่ ตัวนี้เราชอบตัวนี้ มันหวาน ตัวนี้ก็คือ อร่อย ไปลองกินกันดูร้านนี้ แต่อร่อยเวอร์ เห็นแล้วคือแบบ